สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอด้ามขันบล็อก หรือที่เราเรียกกันว่ากอกแกกนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นของยี่ห้อ EMTOP นะครับ เหล็กเนื้องานค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงนะฮะ ซึ่งทางร้านนำมาขายอยู่ สอง ขนาดนะครับ ก็คือขนาด สอง หุนตัวนี้นะครับ แล้วก็ขนาด สี่ หุนนะครับผม หรือถ้าใครจะซื้อคู่กันก็เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นะครับผม ส่วนราคานะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งในตะกร้านะครับ ก็สามารถกดดูในตะกร้าได้เลยครับผม นี่นะครับ สามารถปรับซ้ายขวาได้ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเป็นของถูกทั่วไปนะครับ ใช้ไปไม่นานตรงนี้ก็จะพังแล้วฮะ สาเหตุที่คนมาซื้อใหม่เรื่อยๆก็เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของยี่ห้อ EMTOP อันนี้ของเรานะครับ จะทำออกมาดีมากนะครับ จะแข็งแรงทนทาน ผมว่านะครับ จะของมันจะหายก่อนที่จะพังอีกนะครับ เพราะว่านี้คุณภาพดีนะครับผม ซึ่งแบรนด์ของเราก็ส่งออกเกือบ สองร้อย ประเทศนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่หาด้ามขันบล็อกหรือว่า กอกแกกนะครับ ฝากยี่ห้อ EMTOP ไปด้วยนะฮะ